สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย บัดที่นี่เนาะ นี่แหนมเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็จะเตรียมใส่ถุงแล้วก็มัดมัดเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมใส่ถุงแล้วก็มัดเฮ็ดเป็นแหนมตุ้มได้พี่น้อง นี่ นี่วิธีมัดก็จะทำแบบนี้จ้ะทุกคน ไล่ลมออกให้มันหมดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ภาดาก็จะทำเป็นแบบนี้เป็นแหนมตุ้มนะพี่น้อง นี่ นี่ เนี่ย ทำเป็นแหนมตุ้มจ้า นี่ นี่ ยายภาดาสิเฮ็ดเป็นแหนมตุ้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะ ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ